สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมไม่ได้แบ็กกับเกม Home Sweet Home Online ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นตัวละครใหม่ล่าสุด นั่นก็คือชาลอตนั่นเองครับ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งหัดเล่นตัวละครนี้อย่างแน่นอน จะมีเทคนิคอะไรบ้าง มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เทคนิคการเล่นตัวละครนี้ก็คือให้เน้นเดินตีมากกว่าปาไพ่ครับ การปาไพ่ไม่ควรจะปาจากระยะไกลมากเกินไป เพราะว่ามันจะไม่โดนครับ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองปาแม่นพอปาแม่นมากๆก็ลองดูได้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือเน้นเดินตีก่อนในช่วงแรกครับ แล้วก็รอผู้มาเยือนเจ็บจนหน้าแดงจนแบบว่าใกล้ตายกันแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอาไพ่ขึ้นมา แล้วก็ปาไปให้โดนผู้มาเยือนแล้วเก็บ execute ครับ เทคนิคการปาไพ่ให้โดนผู้มาเยือนนะครับ ควรพาไปในมุมที่ปิดตายนะครับ หรือว่าเป็นทางโล่งๆนะครับ ให้อยู่ในระยะที่ใกล้กับผู้มาเยือนมากที่สุด เพราะว่าถ้ายิ่งใกล้เนี่ยเราจะยิ่งปาไพ่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วตอนที่ปาไพ่ออกไปเนี่ยควรจะนับจำนวนไพ่ที่ปาออกไปด้วยครับ เพื่อที่จะสามารถคำนวณ damage ที่ผู้มาเยือนได้รับได้ครับ ส่วน skill คำพยากรณ์นะครับ ควรจะจำหน้าไพ่ให้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางสถานการณ์เนี่ยหากเราเลือกไพ่ที่ skill ไม่เอื้ออำนวย อาจจะทำให้เราเสียโอกาสไล่ล่าผู้มาเยือนได้ครับและอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ชาลอตไม่ควรพลาดครับก็คือทักษะของสุนัขครับจะมีทักษะและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป จะช่วยให้การเล่นชาลอตเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมถ้าหากอยากรับชมรายละเอียดของทักษะสุนัขแบบเต็มๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้โดยการกดที่การ์ดมุมขวาของคลิปนี้ได้เลยครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเทคนิคการเล่นตัวละครชาลอตฉบับเบื้องต้น และถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับมีเทคนิคการเล่นตัวละครชาลอตที่มากกว่านี้ advance กว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำเพื่อนๆชาวนิวรณ์กันได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบ็คขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ